สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริตา ภาสี ศึกษาอยู่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดแก่นเหล็ก รัตนกรัตอนุสรณ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สาม ห้องเรียนที่หนึ่ง ได้อ่านได้ศึกษาค้นคว้าในช่องทางหลาย ๆ ช่องทาง ที่ได้ฝึกจากการเรียนรู้ภาษาไทย ดิฉันสนใจและทำการศึกษา โดยใช้ทักษะการอ่านผสมผสานกับทักษะของการเรียนรู้แบบโครงงาน และวันนี้ดิฉันขอนำเสนอบทบาทในรูปแบบร้อยแก้ว เรื่องใช้ชีวิตการเรียนอย่างไร ในสถานการณ์โควิด จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ทั่วโลกต่างหามาตรการรับมือที่ดีที่สุด โดยมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing จนนำไปสู่การปิดเมือง ปิดเศรษฐกิจ และปิดสถาบันการศึกษา เมื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม พบจุดที่ว่านักเรียนจำนวนมากนับพันล้านคน หรือมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมดในโลกได้รับผลกระทบ มีความปั่นป่วนจากกระบวนการในการเรียนรู้ และนักเรียนบางส่วนยังประสบปัญหาเรื่องการใช้เทคโนโลยีในการเรียน ดังนั้นบทบาทในโลกการศึกษาในรูปแบบปัจจุบัน จึงควรใช้รูปแบบการเรียนในทักษะทักษะคู่ขนาน คือการอ่าน การเขียนจากตำรา ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยี หรือเพิ่มประสิทธิภาพทางการเรียนรู้ จึงควรสร้างทักษะต่างๆ ให้เกิดกับนักเรียนในรูปแบบใหม่ จากเหตุดังกล่าว ดิฉันคิดว่าเราสามารถเปลี่ยนวิกฤตครั้งนี้ให้เป็นโอกาส ด้านการศึกษาให้เกิดขึ้นภายในโรงเรียน โดยใช้เทคโนโลยีมาเสริมสร้างการเรียนรู้ และต้องมีการสร้างวัฒนธรรม การใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเกม ติดสื่อที่ไม่เหมาะสมตามวัย มาเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ในระบบออนไลน์ จากครูถึงนักเรียน และจากนักเรียนถึงครู หรือการศึกษาเรียนรู้ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ด้วยตัวเองที่มีการส่งเสริมระบบการศึกษาในโรงเรียน ตามสภาพของนักเรียนในบริบทนั้นๆ ที่ทุกคนต้องรู้ ต้องชำนาญ ต้องฉลาดที่จะเรียนรู้แบบคู่ขนาน จากการอ่านการเขียนการศึกษาด้วยตนเอง การสื่อสารด้วยระบบเทคโนโลยี ร่วมกันเพื่อให้มีพื้นฐานในการอ่านให้มากกว่าการฟัง ที่จะทำให้เกิดการรับรู้ตลอดชีวิต จากประสบการณ์ตรง และนำไปสู่การเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ดิฉันนางสาวปริตา ภาสี โรงเรียนมัธโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดแก่นเหล็ก มัธยมศึกษาชั้นปีที่สาม ห้องเรียนที่หนึ่ง ขอขอบคุณค่ะ